สวัสดีครับจาก อะโวคาโด้ ทูโฮม วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอป่าแดดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆนะครับ นี่วันนี้เรามาดูพื้นที่ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าด้านล่างเนี่ยเขาเลี้ยงปลานะครับ ด้านล่างจะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่ นะครับ ก็จะทำตอนนี้พี่เขาปรับพื้นที่นะครับ พี่เขามีเนินอยู่หนึ่งเนินนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ขึ้นมานะครับ ขุดให้เป็นแนวราบเป็นชั้นๆไปนะครับนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดูเรื่องระบบน้ำนะครับ น้ำเราก็จะดันจากบ่อตรงนู้นขึ้นมานะครับ อ่าดันจากบ่อตรงนู้นขึ้นมานะครับ ตรงนั้นเป็นบ่อน้ำเสียนะครับ แล้วก็จะดันขึ้นมาลดต้นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเดินท่อเมนขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นสามชั้นนะครับ ที่นี่มีอยู่สามชั้น แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบายน้ำลงไปนะครับ ระบาย ปล่อยน้ำลงไปตรงช่องนี้นะครับ ตรงนี้เราจะปลูกในระยะหกคูณหกนะครับ ซอยมาทีๆได้เลยนะครับ แล้วก็ แนะนำให้ปลูกสายพันธุ์ตลาดนะครับ สายพันธุ์ตลาดก็จะมีบัตคาเนีย บูธเจ็ด ปีเตอร์สัน พิงเคอร์ตันนะครับ อ่าสี่สายพันธุ์นี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีน้ำตลอดนะครับ ตรงนี้ถ้าพี่เขามีน้ำเราไม่เราไม่เดือดร้อนแล้วนะครับ เพราะว่าอะโวคาโดปลูกตอนไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีน้ำ อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ที่นี่มีน้ำแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เราดูแลจนเก็บเกี่ยวนะครับ ดูแลถึงที่นะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดนะครับ ลูกค้า ท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ พอดีเปลี่ยน ไลน์ ไอ ดี นะครับมานะ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันทั้งสองเบอร์เลยนะครับ ใครสนใจต้นพันธุ์สั่งได้เลยนะครับ นี่พื้นที่เขาหูมหาศาลมากบอกเลย นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าลงปลูกหรือดูแลหรือจนเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะมาดูแลให้มาทำคอนเทนต์ให้พี่เขาตลอดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ